มินนี่ก็ขอฝากกับเพื่อนๆทุกคนว่าเราต้องช่วยกันสร้างพื้นที่โซเชียลออนไลน์ให้น่าอยู่ ด้วยการหยุดการสร้างและหยุดส่งข้อความรุนแรงอย่าง hate speech และแน่นอนว่าพวกคอมเมนต์ที่กลั่นแกล้งกัน ผู้คนที่เราไม่เคยรู้จักกันในนั้น มินนี่คนหนึ่งค่ะ ที่รู้ว่าการกลั่นแกล้งบนไซเบอร์ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจมากๆ และเพื่อนๆอีกหลายคนก็ยังถูกแกล้งซ้ำๆจนถึงขั้นซึมเศร้า นี่เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา และหยุดการกระทำพวกนั้นนะคะ
อ้าวโดมาแล้วนี่ โดโด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่นนะคะ เพียงกดเช็คอิน แชร์ภาพที่ถ่ายใน Facebook พร้อมรับไอศครีมถ้วยเล็กถ้วยหนึ่งฟรีไปเลย หากซื้อสินค้าเพิ่มอีก จะเปลี่ยนเป็นถ้วยใหญ่แทนค่ะ
อ่าไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ้าวไอโดทำไมแกถึงเบื่ออย่างงี้วะ
ก็การกดไลค์เพจเช็คอินและแชร์ location ที่อยู่เนี่ยเป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะถูกล้วงและแฮ็กข้อมูลส่วนตัวขายต่อได้ไงล่ะวะ รวมไปถึงในบางกรณีที่มีคนคิดร้าย อาจจะไม่ปลอดภัยกับเราและทรัพย์สินได้นะเพื่อน
โอ้ย คิดมากไปเปล่าไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เอานาเอานา นี่ดูสิ ฉันได้อะไรมา
เฮ้ย นี่มันมินี่นี่เนอะเอ้านี่มันห้างนี้ไม่ใช่เหรอ ไปถ่ายมาจากไหนเนี่ย
มินนี่ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ
ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างชาญฉลาด มีสติ เข้าใจก่อนจะทำอะไร
อย่าลืมว่าข้อมูลทุกอย่างบนไซเบอร์นั้นไม่ว่าจะจริงหรือไม่ มันจะอยู่บนนั้นตลอดไป ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกันรณรงค์งาน Stop Cyberbullying ในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ คงเหลือไว้แต่บทเรียนที่จะทำให้ฉันจำไปอีกนานแสนนาน